สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ดาวโจนส์เนาะ ก็เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับสำหรับดาวโจนส์อาทิตย์นี้ สี่รอบที่ผ่านมา มีวันจันทร์เลยทะโลโถทิมไปนะครับ วันจันทร์ทะโลโถทิมไปวันอังคารมาตัวรองเด้งบนล่าง วันพุธเด่นหก ศูนย์ เด่นมาทั้งหกทั้งศูนย์นะครับลากแตกสามตัวนะพูดถึงอะ เมื่อวานนี้วันพฤหัสแตกสามตัวนะครับเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ด อ่าครับแล้วก็ท้ายเจ็ดท้ายเก้ามาเนาะรูดเจ็ดมาเสียดายที่ไม่เอารูดเก้าแล้วจะได้เด้งกว่านี้ครับแต่บางท่านผมก็เห็นว่ารูดสองตัวก็รูดสองตัวก็สามเด้งอ่ะ <laughs> เมื่อคืนแตกสามตัวไปแล้วครับหลังจากแตกไปแล้วเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เปิดที่สามแปดแปดศูนย์เก้าครับอย่างที่ผมบอกไปครับอาทิตย์นี้ไม่ต้องไปตีลังกาคิดไม่ต้องอะไรคิดครับเพราะดาวโจนส์ปิดตัวเปิดทุกวันครับ สี่วันที่ผ่านมานะ ถามว่าวันนี้ ก็มันเดินปิดตัวเปิดมาตั้งสี่วันแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรมากมายครับวันนี้น่าจะมีแปดยังเหลือครับแปดเก้าเก้าแปดยังเหลือเป็นไปได้นะครับอันนี้คือความน่าจะเป็นแรกคือเรามองง่ายๆครับมองง่ายๆคือในเมื่อเปิดเขาเดินอยู่อ่ะเราก็ไม่ต้องไปงัดอะไรมางัดสูตรงัดโน่นงัดนี่มาแค่สังเกตเบื้องต้นครับเป็นการสังเกตสไตล์ผมนี่แหละ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาหรือมาก็ไม่ทราบได้นะใครจะไปรู้ว่าเลขออกอะไรใช่ไหม เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลไหมอันนี้สำคัญครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ปิดเบิ้ลไหม น่าคิดครับน่าคิดโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้ แล้วก็วันนี้ ลาวพัฒนาออกหกเก้า เจ็ดหกเก้าระวังให้ดีครับเจ็ดหกเก้า สี่เจ็ด เจ็ดหกเก้า สี่เจ็ดใช่เจ็ดหกเก้า สี่เจ็ดระวังให้ดีนะระวังให้ดีระวังให้ดีแต่ส่วนตัวผมวันนี้ในเมื่อเปิดเด่นมันเดินอยู่ครับผมก็ไม่เลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับก็เพียงแต่จับให้มันเจาะให้มันมาแค่นั้นนะ <laughs> จะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้ครับขาลูกขาวิ่งวันนี้ครับจัดแปดครับขาลูกขาวิ่งจัดแปดนะวิ่งบนรุ่นล่างแปดหน้ามีหน้ามาครับ ถ้ามองถ้ามองถ้ามอง ถ้ามองมองสองอย่างคือมองจะเป็นท้าย ท้ายแปดท้ายเก้ากับท้ายสามท้ายสี่ ถ้ารวมล่างกันถ้าใครรวมล่างกันก็จะเป็น สามสี่ สามสี่แปดเก้าอ่าสามสี่แปดเก้าเผื่อไปนะเผื่อเผื่อใครชอบวินครับสามสี่แปดเก้าโอกาสมาเป็นไปได้ ส่วนตัววันนี้ผมชอบนะครับ เก้าแปด เก้าเก้า ชอบชุดนี้ครับเก้าแปดเก้าเก้า ชอบไปเฉยนะเราจะมาหรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> เก้าแปดเก้าเก้าครับแล้วก็สามแปด ห้าเก้า ไอ้สามแปดแปดสามไอ้คู่นั้นมันคู่กับ สามแปดไอ้แปดสามหนึ่งสี่ก็สวย ชุดนี้อันนี้สองอันนี้สองดาวอันนี้หนึ่งดาวอ่ะ ชอบสามแปดอ่ะสามแปดถ้าแปดสามอยากได้เด้งบนล่างก็แปดสามเท่ากับหนึ่งสี่ใช่ใช่ใช่ เนาะ แล้วก็แล้วก็หกแปดครับหกแปด สองแปด สองแปดเท่ากับหกเก้าตามลาวพัฒนานะสองแปดใครอยากได้คู่ลองไปจับเอาแล้วกันนะครับก็ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ อันนี้กี่หางห้าหางครึ่งเดี๋ยวมีแถมให้อีกหนึ่งหางครับ ร้อย ร้อยมัดแปดครับร้อยมัดแปดแปดเก้าเก้าแปดผมว่าน่ามีน่ามาแรงน่าจะยังอยู่ นะครับ ก็จะเป็น เก้า เก้าเก้าแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปดแปดอ่า แปดแปด แปดสามสามแปดแปดสามอาจจะมาตามตัวเปิดครับแปดสามสามแปดแปดสามแปดห้าเก้าแปดสองแปดแปดสองสอง แปดหกแปด แปดหกหกอ่า แล้วก็อีกหางที่ให้แถมไปไม่พิมพ์นะครับก็คือหกสามครับหกสามสามหก มันเป็นเลขเหมือนเลขประจำมันเพิ่งหายไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วไง โอกาสย้อนกลับมาเป็นไปได้สามหกหกสามนะครับถ้าหกสามหกสามหกสามอ่าสามหกหกสามกันไปแล้วกันตัวละบาทสองบาทก็แล้วท่านครับเน้นไปที่ห้าหางครึ่งนี้แล้วกันนะ หกสามสามหกกันไปตัวละบาทสองบาทก็แล้วแต่ครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้มาเร็ว มาเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไปถึงขนาดนี้เขาลบเขาลบเยอะแล้วครับ เขาลบไปกี่จุดเนี่ย สี่ห้าร้อยจุดได้เมื่อคืนดาวโจนส์ลบ หนึ่งพัน จุด <laughs> ครับ เนาะ ก็ถ้าขึ้นบวกเบาๆแล้วกันครับใครจะไปดูเพราะอัดปิดตีสามอะตีสามห้านาทีครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับถ้าชอบตามแล้วกันนะถ้าไม่ชอบผ่านครับ แล้วก็มีโฆษณาดูให้ด้วยครับสำคัญมากครับยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็วันจันทร์เนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้ได้ ร่ำรวยกันเนาะวันนี้ก็แตกไปหลายหุ้นเหมือนกันนะครับแตกแต่ตั้งแต่ละดาว นี้ก็พอก้มแกล้มหังเสียงบ่ายพิกัดท้ายมาบนล่าง พิกัดท้ายมาบนล่างแล้วก็ มีจีนทะโล จีนย้อนชุดเช้า แล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรแล้วก็ฮานอยพิเศษแตกสามตัวฮานอย วี ไอ พี แรกก็พูดถึงก็ลากแตกนะมาทั้งเจ็ดทั้งสี่เนาะ ก็ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับราตรีสวัสดิ์ครับ